ทำไมแกถึงรับผิดแทนมัน แกรักมันมากหรือไง
ถ้าอยากหายสงสัย ให้ฉันโทรคุยกับพัชระหน่อยสิ
ฉันนัดให้แกคุยกับมันได้อยู่แล้ว ถ้าฉันจะทำ นอกจากแกจะได้ออกจากเรือนจำนี้ก่อนกำหนด
ที่จะยอมปล่อยตัวฉันเพื่อแลกกับ
การที่มาถึงจุดที่ต้องแลกด้วยอะไร ที่จะได้อิสรภาพ แบบไม่ต้องเจ็บตัว
แลกกับการทรยศเพื่อน ไม่ใช่ฉันแน่ ถึงฉันจะเลว ก็มีจรรยาบรรณ
โอเค ตามใจแกแล้วกัน งั้นฉันไปแล้ว
ยื่นข้อเสนอมาก่อนเลยดีไหมผู้กอง
นักโทษใหม่ที่จะเข้าไปคือคนที่จะพาแกออก พอถึงเวลานั้นแล้วฉันจะบอกเอง แต่รับรองว่าแกต้องชอบแน่
แกจำแผนที่ได้ใช่ไหม ไปที่นั่นจะมีคนรอช่วยแกอยู่
คุณทำได้ยังไง ช่วยเชษแหกคุกออกมา ฉันแปลกใจมากเลย
ผมก็แปลกใจไม่น้อยไปกว่าคุณหรอก เพราะผมไม่ได้เป็นคนช่วยเขา
คุณหมายความว่ายังไง หรือว่ามีคนอยู่ที่นั่นคอยจัดการให้
ผมกลัวว่าจะเป็นตำรวจที่ต้องการใช้เชษเป็นสาย เหมือนตอนที่ปล่อยในศักดิ์นั้นออกมา ซึ่งเชษก็รู้เรื่องนี้ดี
เขารู้ดี แต่ก็ยังไป ไม่กลัวถูกลอกมาฆ่าหรือยังไง
คุณมองผมแบบนี้หมายความว่ายังไง คุณคิดว่าผมจะฆ่าคนที่เหมือนน้องชายตัวเองเหรอ ผมจะทำไปเพื่อ
ฉันก็ยังไม่ได้พูดอะไรเลยนี่ ก็รอดูแล้วกัน ว่าเชษจะกลับมาหาคุณหรือเปล่า
อืม ผู้กอง แม่เราจะหนีตามผู้ชายไปซะแล้วล่ะ
โอ้โห ดูดู
นี่แม่จะไปเกาะมุกกับพ่อเหรอครับ
ใช่ พ่อเขาต้องกลับไปทำงานที่รีสอร์ทก็เลยชวนแม่ไปด้วย
แม่เขาอยากจะรู้ว่าพ่อกับทิวาเราสองคนใช้ชีวิตกันที่เกาะมุกกันยังไง
อย่าลืมนะครับว่าผมก็เคยใช้ชีวิตที่เกาะมุกมาก่อน โอ้เรื่องแค่นี้ถามผมก็ได้ <laughs> ก็ดีเหมือนกันครับ แม่จะได้ไปพักผ่อนสักที
ไม่ได้พักผ่อนอย่างเดียว แม่ตั้งใจจะไปช่วยพ่อเขาทำงานด้วยจ้ะ
โอ้โหพูดแบบนี้นี่แสดงว่าจะไปอยู่ยาวเหรอครับ
สักพักแหละ ถ้าคิดถึงก็ไปเยี่ยมนะ
โอ้โหถ้าพูดอย่างนี้คงต้องไปบ่อยๆแล้วล่ะครับ เพราะคิดถึงตลอด
อืม ดูดู อืม
คิดถึงเราจริงหรอ
ปากหวานนะลูก
ตำรวจปล่อยตัวผมออกมา เพื่อให้เป็นสายตามล่าตัวคุณ แต่ผมจะย้อนรอยพวกมัน ด้วยการเป็นสายให้คุณแทน ผมจะบอกความเคลื่อนไหวของตำรวจ
นั่นเป็นสิ่งที่ฉันต้องการอยู่พอดี ที่แกโทรมาหาฉันตอนนี้ เพราะว่าได้อะไรมาใช่ไหม
ใช่ ผมอยากให้คุณระวังพระแพงเอาไว้
พระแพง จะร่วมงานกับตำรวจมาเล่นงานฉันน่ะเหรอ
สังเกตง่ายๆ คนที่มีคดีแล้วยังกลับมาได้โดยที่ยังไม่โดนจับกุม คุณคิดว่าตำรวจจะโง่หาตัวเธอไม่เจองั้นเหรอ
ก็จริง เรื่องนั้นฉันเคยสงสัยอยู่เหมือนกัน แต่เจ้าสัวยังมีเส้นสายพอที่จะเป็นกรอบป้องกันให้เธอได้อยู่ เอาเป็นว่า ฉันจะไม่ประมาทเรื่องนี้ จะระวังตัวไว้ ขอบใจมากนะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ